สวัสดีครับ ก็ตัวละครจะใช้ว่าตัวละครใหม่ก็ไม่ได้ เป็นฮินามิร่างใส่ชุดนักเรียน ไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครับ ชุดอะไรไม่รู้นะ ก็คือร่างนี้มันก็มาตั้งนานแล้วนะครับ มาให้เป็นเศษ เนี่ย มาให้เป็นเศษให้เติมได้ซื้อ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เข้าตู้ แต่ว่าเขาก็เอามาเข้าตู้ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ซาบซึ้งจริงๆนะครับ ก็จะมาสุ่มทั้งหมด สี่ร้อย โลนะครับ ไม่รู้ว่าเพชรพอไหม ก็จัดไปเลยนะครับ สี่ร้อย โล หวังว่าจะได้สัก หก ดาวอะไรอย่างนี้นะครับ หวังเยอะไปหรือเปล่า เออ ผมลืมบอกไปนะครับว่าตู้ที่แล้วอะ ทาราระเสื้อคลุมอะ ผมดวงดีไง สุ่มได้ภายใน สิบ ตัว แต่ว่าไฟล์เกมมันหายนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าตู้นี้อาจจะเกลือนิดหน่อยแน่นอน แต่โชคดีนะครับที่เราเปิดเยอะ ก็เกลือก็ไม่เป็นไรเพราะเราเปิดเยอะนะครับ สี่ร้อย ตู้ ฮะ สี่ร้อย โล มาดูกันนะครับว่าจะได้ถึงเป้าหรือเปล่านะครับ มาดูดีกว่าตัวแรกจะใช่เลยไหมนะครับ น่าจะใช่นะครับ คิดว่า
こんなところで終わるわけ。
โอเค อาจจะยังนะ ไปกันต่อที่ ห้าสิบ โล มาครับ แล้วผมกดข้ามแบบงงๆ ก็มาเลย ห้าสิบ โล ไปกันต่อ เจอกันอีกทีกี่โลเนี่ย มาแล้วครับ สีรุ้ง คิดว่าไม่น่าใช่นะ แต่ หนึ่งร้อย โลออก สาม ตัวนี่ถือว่าดวงดีนะครับ มันออกเยอะช่วงแรกแต่ช่วงหลังมันจะไม่ออกอะดิน้อง
俺もお前がこれから先な。
เอ้ย ผมยังไม่ได้ดูเรทตู้เลยนะครับ ขออนุญาตดูก่อนเพราะว่า นี่ไงครับผมมันใส่ตัวละครแปลกๆเข้ามาอีกแล้วถึงสองตัวนี้นะครับ คือทำไมมันใส่เข้ามาวะ ฮะ ไอ้สองตัวนี้มาไงนะครับ ผมก็ได้โยโมะร่างนี้มาแถมมาเฉยเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ดูว่ามันเก่งไหมนะครับ แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าต่อให้ศัตรูเนี่ยจะมีอายาโตะแต่ตัวนี้ก็สามารถล้างบัฟได้นะ ก็ยังพอฮิวขึ้นมาได้อยู่นะครับ ก็ยังไม่ใช่ฮินามิ เข้าโลที่สองร้อยกันแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห มาสองตัวด้วยนะ เพราะว่ามีคนมายืนสองคน นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้สองตัวจากตู้เรท เอส เอส อาร์ ตู้นี้นะ ก็ถ้ามาสองตัวก็ต้องมาสักตัว ต้องมีบางอย่างที่ฉันสามารถทำได้นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว สวย
まだまだ家族さ。
เฮ้ย อ้าวไม่ใช่ นึกว่าโยโมะไอวีน โอเคก็น่าจะเกลือไปอีกนานๆนะ คือผมอยากได้แบบตัวละครตัวเลทภายในแบบหนึ่งร้อยโลเดียวกันน่ะ เข้าใจไหม มันยากมากเลยเหรอ เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะครับ ดูดิ พอมาสองตัวติดแล้วคือที่เหลือก็ไม่มาแล้วเหรอ อ่า มาอีกหนึ่งตัว เนี่ยถ้าอันนี้เป็นฮินามินะผมบอกเลยว่าจะดีมากเลย แบบภายในหนึ่งร้อยโลฮินามิมาสักสองตัวนะครับ คือจะเป็นอะไรที่ดีเกินนะ มันคงจะไม่ให้ผมไหม ให้ผมได้ไหมล่ะ
ビク
โอ้
フラットに行こうじゃないか。
อะไรหลักการอะไรของมัน แต่โชคดีนะที่เป็นสองร้อยโลก็ เปิดชิวๆได้อยู่นะครับ เพราะว่าแป๊บเดียวก็จะรีเซ็ตใหม่ แต่เพชรผมไม่น่าจะพอนะครับ คิดว่า มาละ กดข้ามแม่งเลย โอ้ ได้ยูตะด้วยนะ ยูตะผมน่าจะใกล้หกดาวแล้วนะครับ ฮินามิ เดี๋ยว อันนี้น่าจะฮินามินะครับ โอ้ ไม่ใช่ด้วย ชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮินามิน้อง โอ้โห ในหนึ่งร้อยโลไม่มาถือว่าเกลือนะครับ น่าจะเวลาสวยครับ ขอฮินามิ โอ้โห ได้ฮินามิ แต่คนละฮินามิกันน้อง ไอ้เวร โอ้ย โอ้โห เพชรผมขาดอีกประมาณนิดเดียวก็จะเปิดได้ครบ งั้นเดี๋ยวเราไปหาเพชรนิดนึงวะ จะได้เปิดทีเดียวนะครับ นี่ไง ได้มา สามพัน เพชรนะครับ แบบ แบบทันใจ ไปกันต่อ เราไม่ดูอะไรแล้วนะ รีบจัด พอเปิดเยอะแล้วมันจะลุ้นยังไงนะ เพราะถ้ามันกวนตีนไม่มาเนี่ย เปิดแล้วผมไม่เห็นจะได้แบบ ได้ลุ้นตัวละครเดียวกันมาเลยแบบ หนึ่งร้อยโลเดียวเลยอะ ยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ไอ ดี ผมนะครับ นอกจากคานิกิหัวขาว
私にだってできることが。
โอเคมาอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้โห แล้วก็โลสุดท้าย มาไหม ไม่มานะ ก็คือได้ฮินามิแค่หกตัว โอ้ my god หกตัวมันจะพออะไรนะครับ
ひなみです。
อยากได้ฮินามิอีกหนึ่งตัวนะ เพราะถ้าฮินามิอีกหนึ่งตัวเนี่ย หกดาว ก็เดี๋ยวค่อยไปแอบไปเปิดนอกรอบแล้วกันนะครับ ไม่มาเปิดให้ดูแล้วแหละ เพราะมันจะเป็น top secret ยังไงล่ะ ดูดีกว่าว่าทรัพยากรผมพอไหม ยังพออยู่นะครับ ก็อัพไปเลย มาดูว่าเราจะดันพลังได้เท่าไหร่นะครับ ขอบเขตเอาสุด แม็กไปเลยนะ อันนี้ใส่ไปก่อน เปิดได้ อัพเลย โอ้โห มันต้องใช้โทกะอีกร่างหนึ่ง แย่แล้วนะครับ อย่างนี้แย่จัด เพราะโทกะอีกร่างหนึ่งก็ไม่รู้มันจะเอาเข้ามาไหมนะครับ เพราะเป็นตัวเติมเหมือนกันเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่วะ มันคือร่างไหนอ่ะ อ๋อ เออ เป็นร่างที่มีให้เติมซื้อนะครับ แต่เรายังไม่มีโอกาสได้เติม มาดูดีกว่าว่า potential ปลด skill ไหนนะครับ ปลด skill สอง skill สองเนี่ยครับ skill ที่มีราง buff ด้วยนะ ก็ถือว่าดีงาม โอเค ผมมาพูด skill ง่ายๆแล้วกันนะครับผม skill แรกก็เพิ่มความสามารถที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี นะ แล้วก็การป้องกัน skill สองก็เป็นการฟื้นฟู เอช พี นะครับ ลบล้าง debuff แล้วก็มอบความสามารถพื้นฐาน skill ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการเสริมมาจาก skill ที่สองอีกหนึ่งทีนะครับ ก็เพิ่ม เอช พี อะไรพวกนี้ skill การ์ดก็คือเพิ่มความสามารถพื้นฐาน เออ <laughs> แค่นั้นแหละ งงไหม งงก็งงต่อไป โอเค อัพเลยนะครับ โป้ง ปลด ปลด ปลดมาให้หมด อย่าไปโกง อย่าไปกัก อย่าไปรักตัวเอง ใส่ให้สุดและหยุดที่คาร์บอน นี่คือผมไม่ค่อยชอบระบบติดตั้งเองทั้งหมดของ Potential เลยนะ มันใส่อะไรก็ไม่รู้ คือมันไม่แหกขี้ตาดูว่าผมก็มีเลเวล เลเวลห้านะครับ มาใส่เลเวลอะไรของมัน เลเวลสาม เลเวลหนึ่ง จะบ้าเลยนะครับ แม่งเออจัด ใส่เหลืองหกแล้วกัน แล้วก็ฟ้า อันนี้ต้องหามีหมัดปะวะ มีด้วยนะ โอเค ใช้เป็นเหลืองฟ้าแล้วกัน ไม่มีแดง เพราะตัวนี้มันไม่ตีอยู่แล้ว แดงอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้น เราไปสุ่มอาวุธกันก่อนดีกว่านะ อ๋อ ผมลืมบอกไปมีกิจกรรมร้อยวันฉลองด้วยนะครับ ก็จะมีกล่องนี้ให้นะ เอ กล่องแดงนี่นะครับ เปิดก็จะได้ตัวละครประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีฮินามิกับโทกะ อ้าว โอเค เดี๋ยวมาเก็บโทกะในนี้แล้วกันเนาะ ก็เอาไว้ก่อน ที่จะมาทำกันก็คือสุ่มอาวุธนะครับ โอ้ ตรงนี้เก็บได้เท่าไหร่ละ โอ้ แสนสี่นะ โอ้ ทีเดียวเต็มเลยนะ สุดยอดจริง มาสุ่มอาวุธหาน้องฮินามิกันนะครับ อาวุธมันคืออันไหนเอ่ย อ่า อาวุธมันเริ่มเยอะขึ้นจนแบบหายากแล้วนะ น่าจะชิ้นนี้แหละ โอเค เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้ ยู อาร์ เร็วก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ โอ้ ได้เร็วนะ ไอตัวนี้ยังดีนะครับ คาเนกิเปิดไป สี่ร้อย กว่าตัว สี่ร้อย กว่าอันไม่ออกเลยนะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ และสืบทอดได้แบบงงๆนะครับ อัพไป ร้อยสิบเก้า แล้วก็ตันแล้วนะครับ ตอนนี้ฮินามิผมพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ก็เยอะเอาเรื่องนะครับ แต่ทำไมไอ้นี่เยอะจัง อ๋อ น่าจะเพราะมีกลยุทธ์นะครับ ยุทธวิธีก็เลยเยอะมาครับ เราจะไปทำการรีวิวกันไปเลยทีเดียวจบๆ ก็จะมาแทนโทกะนะครับ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็โทกะมาเป็นตัวซับโป้ง โอเค พลังทีมผมก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หมื่นหนึ่ง ถึงหรือเปล่า อาจจะไม่ถึง เราไปลองกันเลยนะ กับทีมนี้นะครับ มาดูกันว่ามี <laughs> มีฮินามิมาช่วยฮิลแล้ว จะสามารถทน damage ของพวกตัวอาโอกิริได้หรือไม่ ติดร้อนล่นไปเลยนะ ดูดิครับ ดูดิครับ เจ็บเหมือนเดิม แต่เจ็บน้อยลงหน่อย ฮินามิมันเพิ่ม buff เลือดสูงสุดได้ค่อนข้างดีนะ เออ ยังทนอยู่ ยังทนไหว
行くぞ。
โอ้โห ทนได้ยังไง เป็นยังไงล่ะครับ แล้วดูดิครับ อ่า ยังฮิวไม่ขึ้น เพราะว่าต้อง ต้องให้ถึงสาม stack ก่อนนะ อันนี้ยัง ยังหนึ่ง stack นะครับ คือมันได้หนึ่ง stack ต่อ turn เนาะ ก็กว่าจะได้ฮิวก็ต้อง turn ที่สามอ่ะ นานอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ได้ล้าง buff กันง่ายๆว่ะ <laughs> ก็ยัง ก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับ มา อ้าว ไม่ใช้น้องฮินามิหรอ ระบบเกม โห ฉลาดจริงๆ อ่า เลือดเต็มแล้วนะครับ เออ เมื่อตะกี้ได้แลฮิวนะ รอบที่สาม <coughs> โอ้ย เรียบร้อยล่วงนะครับ ก็ถือว่าแบบช่วยทีมอันเทโคผมได้มากขึ้นเลยนะครับ เป็นตัวละคร sup sup ที่เป็น sup กด skill อ่ะ เออ เพราะผมมีแต่ sup สำรองก็มีผลไง อันนี้เป็น sup ที่ใช้ skill กดบ้างนะครับ ก็ตบนี่ได้นะ เดี๋ยวเราลองหาคนอื่นตบดูนะครับ อันนี้เขาเปิดผมก่อน โดนนวดแน่นอน เออ มีแต่คนจะนวดเรา คนนี้อาจจะไหวนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวคานิกิเป็นตัวสำรอง damage เขาก็จะเบาหน่อยว่ะ ยังไงเรามาดูกันนะ ว่าจะทนได้ไหมนะครับ เหมือนจะทนไม่ได้
行くぞ。
<laughs> เหมือนจะทนไม่ได้เว้ยเพื่อน ไม่ตายนะ นี่คือข้อเสียของทีมอันเทคุมันไม่ตัดเลือดเลยแหละ และข้อดีของทีมโอกิริคือต่อให้มันบางแต่มันดูดเลือดแรงนะครับ เห็นไหมเมื่ออายาโตะแบบ
行くぞ。
ลงไปมิดหลอดนะ มันจะกลับขึ้นมาใหม่ได้อะ ไม่เป็นใครว่าลุงตู่ลุงป้อมลุงธนาธรช่วยผมด้วย
行くぞ。
แต่รอบนี้ใครจะช่วยล่ะครับ ไม่ไงรวมมันละ น่าจะชนะวะ
行くぞ。
เอาไม่สไม่ทอนแล้วเหรอ
行くぞ。行くぞ。
อืม โดนฟาดรัวๆ อ้าว อย่างนี้เลือดเต็ม <laughs> คือเริ่ม turn สามนี่คือยังไงเราก็เลือดเต็ม เอาดี เพราะมันฮิว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ
食ってみろよ。
ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันล้าง buff อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันล้าง
行くぞ。
buff แล้วก็ค่อยฮิวหรือว่ามันฮิวแล้วล้าง buff เพราะว่าไอโตะเขาตายก่อนได้ทดลอง
行くぞ。
แต่เกมที่แล้วมันก็ฮิวเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอโตะรอบที่แล้วเขาติดวีหรือเปล่า โทกะผมตอนนี้ก็สี่ดาวนะครับ
うるせえ。
จะห้าดาวแล้ว หรือเปล่าก็จำไม่ได้นะ คิดว่าน่าจะชนะนะครับ
うるせえ。
หรือเปล่าวะ ทาระยังไม่ตาย ชนะเลยครับ เรียบร้อย ถือว่ากลับมาทวงบัลลังก์คืนมาได้ด้วยน้องฮินามิของผมนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆ แปลกจริง โอเคเราไปดูอย่างอื่นต่อ ไหนๆก็ไหนๆเรารวบอะไรให้หมด เราได้ยูตะมาใช่ไหม
です。
ยูตะผมก็จะหกดาวแล้วนะครับในที่สุด ตัวนี้ผมอัพมานานมาก โอ้โห กว่าจะหกดาว ถามว่าหกดาวแล้วมันดียังไงนะครับ ก็แค่ทำให้ skill card เนี่ย มันได้พลังงานเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไร้สาหร่ายจัดนะครับ ก็มันเพิ่มพลังได้ก็เพิ่มเพิ่มไปเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ยูตาในทีมหลักอยู่แล้วเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะนะครับ ต่อมาผมได้อะไรมาอีก เออ อยู่ไหนวะ ตัวที่ผมได้ อีตัวนี้นะครับ
ラジャーボーイ。
ตัวอะไรอีก เออ นึกก่อน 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 นึกไม่ออกว่ะ ตัวนี้เอาอัพเต็มไปละ
人間なんて捨ててやった。
ก็น่าจะอัพเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ติดไม้ติดมือมาด้วยนะ
俺たちは失いながら生きるしかない。
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เห็นคนใช้ก็น่าจะไม่ดีอะ <laughs> โอเค เราไปดูอันดับพลังกันนิดหนึ่งนะครับว่าเราเป็นที่หนึ่งไหมนะ เราเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าดูจากการที่ไม่มีใครมีตัวละครตัวนี้หลายๆดาว แสดงว่าเซิร์ฟผมนี่ไม่มีใครเล่นอันเทคุเลยเหรอนะครับ เพราะถ้าเล่นอันเทคุเนี่ยต้องเติมซื้อตัวนี้แน่นอนนะ หรือคิดอีกแง่หนึ่งคือเซิร์ฟผมอาจจะไม่มีสายเติมนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับฮินามิในวันแรกของผมนะครับ ก็ผมทำหกดาวแน่นอนนะ แต่ต้องมาดูว่าผมจะทำจากการสุ่มตรงนี้หรือว่าผมจะยัดด้วยเศษเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความอดทนของผมนะครับ เพราะผมก็มี <coughs> มีอันนี้อยู่แล้วนะครับ การรับดาวสากล ดาวสุดท้ายก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าก็จะเพิ่ม เอช พี สูงสุดมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ดื้อๆด้านๆ โอเค บ๊ายบาย